สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอเนาะใน YouTube นะครับในช่องของเราเนาะ แบบบ้านหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้านมีสุขนะครับผมอันนี้เนาะ แบบบ้านมีสุขนะครับจะสร้างขึ้นอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับแต่ถ้าเสร็จตอนไหนนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ้านเนาะก็จะมารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี คนนั้นได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ แบบบ้านมีสุขนะครับเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ แบบบ้านมีสุขมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆ เปิดพลิกซ้ายพลิกขวาให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้รับชมนะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับอ่ะแบบบ้าน มีสุขนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้ากว้างนะครับแปดเมตรนะครับส่วนความยาวเนาะความกว้างแปดเมตรส่วนความลึกหรือความยาวนะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่า จากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับ นับระเบียงระเบียงตรงนี้กว้างหนึ่งเมตรนะครับจะเป็นทั้งหมดสิบหกเมตรไม่นับระเบียงอยู่ที่ สิบห้าเมตรนะครับอันนี้เนาะอ่าอันนี้คือด้านหลังนะครับฐานบ้านนะครับสูง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับระเบียงนะครับจะต่ำลงมาห้าเซนนะครับอย่างละห้าเซนนะครับ อันนี้เนาะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด นะครับอยู่ที่ แปดคูณสิบหกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรนะครับอันนี้เนาะอ่า ระเบียงนะครับ ระเบียงทางขึ้นบันไดนะครับอันนี้คือบันไดนะครับจะมีอยู่ที่เจ็ดขั้น นะครับด้านหลังอันนี้บันไดด้านหลังจะไม่มีนะครับเราไม่ทำบันไดลงด้านหลังคือขึ้นลงฝั่งเดียวนะครับคือด้านหน้าเนาะอ่า หลังคาเป็นหลังคาสองสเต็ปมีหนึ่งขยักนะครับตรงนี้นะครับผมอ่า ระเบียงตรงนี้นะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่เดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะว่ามันกว้างเท่าไหร่ นะครับ อ่า สองเมตรสามสิบคูณสี่เมตรนะครับนี่เนาะ อ่า เหล็กนะครับนี่เป็นเหล็กโชว์อันนี้เป็นเหล็ก อ่าเขาเรียกว่าเหล็กโชว์เหมือนกันนะครับผมนี่เนาะแล้วก็เหล็กโชว์ด้านบนมีช่องระบายอากาศสองอัน นะครับ เดี๋ยวนะจะเบียนหัวนิดนึงนะครับ <laughs> ผมอาจจะหมดเร็วเนาะอ่ารายละเอียดงานตกแต่งเป็นไม้ฝาเทอร่าตีทับเกตนะครับมีประตูช่อง service ตรงนี้นะครับด้านข้างเนาะมีม้านั่งครับเป็นม้านั่งคอสอรอประตูบานยาวนะครับ ประตูหน้าต่างบานยาวอันนี้คือบานกระทุ้งนะครับอันนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะครับผมอันนี้เป็นประตูหน้าบ้านเป็นบานไม้ไซส์ขนาดมาตรฐานนะครับส่วนกระจกทั้งหมดนี้จะสั่งตัดพิเศษนะครับ กระจกจะเป็นสามบานนะครับบานเลื่อนสลับนะครับผมตรงนี้เนาะอ่านี่เป็นระเบียงในห้องนอนหนึ่ง ในห้องนอนหนึ่งในนั้นจะมีระเบียงนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ด้านในนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่ด้านในครับกว้างคูณยาว เท่าไหร่ นะครับอ่าเดี๋ยวผมพา เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนเนาะพี่พี่ เอฟ ซี จะได้เห็นในพื้นที่ ภายในตัวบ้านทั้งหมดนะครับอ่ะอันนี้เป็นแปลนนะครับแปลนบ้านนะครับผมจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำมีระเบียงสองอันก็คือระเบียงที่เป็นระเบียงเล็กอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ระเบียงหน้าบ้านอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทีละห้องเนาะอันนี้คือระเบียงนะเปิดประตูเข้ามานะครับ จะเจอกับประตู เข้าห้องนอนนะห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามอยู่ตรงไหนนะครับห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามห้องนอนที่ สี่ นะครับอันนี้เนาะ ห้องนอนหนึ่งมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรลึก สามจุดห้า สามจุดห้า จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น สามจุดห้า นะครับฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้นสี่เมตรนะครับ ห้องนอนที่สอง สี่คูณสามจุดห้า เหมือนกันห้องนอนที่สาม สี่คูณสามจุดห้า เหมือนกันนะครับ ส่วนระเบียงห้องนะครับตรงนี้ หนึ่งจุดสอง คูณสอง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ประตูกระจกอลูมิเนียมบานสไลด์เป็นบานแขวนนะครับ อ่าตรงนี้ในระเบียงจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้มองเข้าไปด้านในได้นะครับผมอ่าเนาะส่วนห้องนอนที่สี่นะครับห้องนอนที่สี่ช่องทางเดินอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผมตรงนี้นะอ่า นี่คือห้องนอนที่สี่ห้องนอนที่สี่จะมีขนาดเล็กกว่าเพื่อนนะครับ สองจุดแปด คูณสามเมตรนะครับตรงนี้เนาะ อ่า เดินเข้ามาจะมีอ่าเขาเรียกว่า ช่องทางซิกแซกตรงนี้นะครับสามารถวาง เครื่องใช้หรือว่าเครื่องของเป็นห้องรีดผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เนาะอ่าสามารถวางได้ห้องเก็บของหรืออยากจะวาง อะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็แล้วแต่พี่ เอฟ ซี เนาะว่าจะจะวางอะไรนะครับผมอ่าเปิดประตูเข้ามานี่เป็นประตูเปิดเข้ามาที่ห้องครัวนะครับห้องครัวเป็นรูปตัว L นะครับอันนี้เนาะอ่าความกว้างนี้คือสี่เมตรนะครับความลึกเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบแต่จะไม่เต็มนะครับเพราะว่ามี ขยักอยู่ตรงนี้นะครับอ่า สำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ที่ สองจุดสี่ คูณ สองจุดห้า แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งโซนเปียกโซนแห้ง พูดถูกไหม <laughs> พูดถูกนะนะครับผมอ่าตรงนี้เนาะเดินออกไปด้านหลังนะครับตอนนี้คือประตูด้านหลังบ้านแต่ไม่มีบันไดนะ ตัวนี้อยู่ความกว้างอยู่ที่แปดเมตรนะครับ ลึกหนึ่งเมตรนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นั้นหนึ่งเมตรเสาตัวนี้จะเสาเป็นขนาดเสาที่เล็กกว่าเสาตัวบ้านนะครับอันนี้เป็นคานยื่นออกมานะครับเป็นระเบียงที่ยื่นออกมานะครับผมตากผ้าวางเครื่องซักผ้าอะไรได้หมดนะครับเนาะอ่าตรงนี้นะครับ จุดเด่นของบ้านมีสุขนะครับบ้านมีสุขเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงขึ้นมานะครับ ยกพื้นสูงขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเป็นบ้านที่ เขาเรียกว่า จะสามารถหนีน้ำท่วมได้นิดนึงนะครับผมเนาะแต่ถ้าน้ำมันจะท่วมมันก็ท่วมนะครับ จะบ้านสูงขนาดไหนมันก็ท่วมก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนาะอ่าสำหรับประตูหน้าต่างนั้นกว้างขวางนะครับเวลาเราอยู่ในตัวบ้านนะครับ เวลาร้อนๆเราสามารถเปิด หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมของเรานั้นระบายความร้อนได้ดีนะครับตรงนี้เนาะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรนะครับตรงนี้เป็นไม้ฝาตีทับเก็บนะครับหรือจะเปิดโล่งเลยก็ได้นะครับสามารถดัดแปลงแบบหรือเราเอาออกได้แต่มีอยู่ในแบบนะครับผมอันนี้เนาะอ่าตรงนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้อ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดโครงหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูเนาะว่าโครงหลังคาจะเป็นแบบไหนอ่ะอันนี้คือโครงหลังคาของแบบบ้านมีสุขเป็นโครงหลังคาบ้านโมเดิร์นนะครับอันนี้ผม จะพลิกให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูเนาะในแบบบ้านจะเป็นรูปสามมิติและเป็นสีนะครับในแบบแปลน เอ สาม หนึ่งเล่มที่ผมนั้นจัดส่งให้นะครับพี่ เอฟ ซี สามารถอ่านแบบออกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเขียนให้เจ้าของบ้านนั้นอ่านแบบออกและก็เข้าใจได้ง่ายนะครับผม แล้วก็เป็นรูปสามมิติมีสีให้เรียบร้อย นะครับอันนี้เนาะ อ่าซ้ายขวาหน้าหลัง สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเหล็กแต่ละตัวคืออะไรเนาะอันนี้คือเหล็กดั้งนะครับ ตัวที่ตั้งมาคือเหล็กดั้งนะครับตัวนี้คือจันทันนะครับนี่คือจันทัน ส่วนตัวนี้คือเหล็กอกไก่นะครับและตัวนี้คือที่พาดขวางอยู่บนจันทันก็คือเหล็กแปรนะครับอันนี้เป็นเชิงชายนะขนาดเหล็กหลังคาทั้งหมดนั้นอยู่ในแบบทั้งหมดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีสเปคให้เรียบร้อยนะครับความสูงของตัวบ้าน dimension ของตัวบ้านทั้งหมดขนาดทั้งหมดนะครับสเปคทั้งหมดนะครับมีให้เนาะไม่ว่าจะเป็นกระจกอลูมิเนียมประตูหน้าต่างมีให้ทั้งหมดนะครับอ่ ตรงนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอดนะครับทั้งกดไลค์ทั้งคอมเมนต์มีส่วนร่วมในคลิปผมนั้นค่อนข้างเยอะนะครับที่โทรเข้ามาทักทายพูดคุยกันก็เยอะต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมที่เป็นแฟนคลับตัวยงเนาะ สุดยอดครับผมต้องขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีพี่พี่ เอฟ ซี ก็ไม่มีผมในวันนี้ที่จะมาหมุนรูป สาม ดี บ้านเพื่อสานฝันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนั้นได้มีบ้านแล้วก็ สามารถ ดำเนินงานก่อสร้างนั้นได้สวยครบสมบูรณ์ของบ้านแต่ละ แต่ละท่านเนาะก็ ต้องขอบคุณจริงๆที่พี่ๆท่านไหนที่ สร้างบ้านเสร็จแล้วถ่ายรูปมาอวดกันนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆผมก็ปลาบปลื้มใจเหมือนกันนะครับผมหลังนี้ก็เหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ เอาบ้านตัวรูปบ้านจริงๆนั้นมาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ชมกันเนาะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะครับผมอันนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ